รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เช้านี้ที่บางแสนอินดี้อยู่ศาลเจ้าแม่สามมุกนะครับ โอ้โห มีคนเอาว่าวมาถวายแล้วศักดิ์สิทธิ์มาก บางแสนโทชินนะครับ เขาจำลองญี่ปุ่นมาไว้ที่บางแสนเลยนะ
สามีชอบนั่งหลับก็เลยใช้ตะหลิวปลุก
การไปกินอาหารทะเลเนี่ยมันจะต้องแบบ
ต้องแพง
แต่ของเจ๊เนี่ยตกใจมาก อืออร่อยมาก สวัสดีครับ อยู่กับอินดี้และรายการ DRIVE THRU วันนี้อินดี้อยู่ที่บางแสนครับทุกคนเพื่อนร่วมเดินทางของอินดี้วันนี้คือ New Isuzu D-Max Highlander The One and Only ครับ วันนี้อินดี้จะพาทุกคนเรียกว่าครบรสเลยดีกว่าทั้งไปชิมนะ ไปชิล แล้วก็พาไปดูว่า สายมูเขามาที่เนี่ยเขามาที่ไหนกัน และที่สำคัญนะทุกคนร้านอาหารร้านทะเลที่ถูกที่สุดตั้งแต่อินดี้เกิดมาเพิ่งเห็นเลย พาทุกคนมาครบรสแน่นอนครับ เดี๋ยวไปรอดูกันเลยไป เช้านี้ที่บางแสนครับทุกคนโอ้โหอินดี้ต้องบอกว่าบางแสนเป็นทะเลที่คนไทยเราคุ้นชินเป็นที่แรกๆเลยแต่อินดี้อยู่ที่หาดวอนภาครับจะอยู่ถัดจากบางแสนนะไม่ไกลเลยนะทุกคนเนี่ยใกล้ๆกันแต่ความแตกต่างคือตรงนี้ก็จะมีร่มมีร้านค้ามีร้านนั่งชิลนะมีร้านสะดวกซื้อมีร้านขนมและที่สำคัญเดี๋ยวอินดี้จะพาทุกคนไปดูร้านกาแฟที่อินดี้เลือกมากัน อินดี้อยู่ด้านหน้าของโซนหาดวอนภานะทุกคนนี่ กาแฟ แก้วแรกของอินดี้ในวันนี้ก็คือร้าน Triple N เป็นร้านกาแฟที่เปิดอยู่ตรงหน้าหาดพอดีคนมาเช็คอินเยอะมากๆเดี๋ยว จะพาทุกคนไปนั่งชิลจิบกาแฟเบาๆกันครับ อินดี้จะบอกว่าหาดวอนภาเนี่ยเขาจะมีของขายเยอะมากๆเลยนะแต่ว่าอินดี้เลือกมานั่งจิบกาแฟที่ร้าน Triple N เนี่ยเพราะว่าตรงนี้ก็จะมีที่นั่งสบายๆมีลมตีจากทะเลเนี่ยเข้าหน้าเราพอดีนะ ไม่ว่าเราจะไปทะเลมากี่ที่นะทุกคนการที่เราจะกลับมาบางแสนเนี่ยมันจะคงความคลาสสิกอย่างนี้เหมือนเดิมมาบางแสนเนี่ยจะเป็นเพื่อนร่วมฮิวใจให้เราได้อย่างดีเลยครับบางแสน อินดี้อยู่ที่ศาลเจ้าแม่สามมุกนะครับประจำเขาสามมุกนะทุกคนโอ้โหต้องบอกว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับสายมูที่อยู่คู่คนบางแสนมานานมากกว่าร้อยปีนะเดี๋ยวอินดี้จะพาทุกคนไปดูว่าเขามาขออะไรและวิธีการมูมูยังไงบ้าง ตอนนี้อินดี้อยู่กับพี่อึ่งครับพี่อึ่งเป็นพี่ที่ดูแลศาลเจ้าแม่ตรงนี้มานานมากกว่าสิบปีด้วยซ้ำไปเริ่มต้นเนี่ยต้องทำอะไรก่อนบ้างครับ
เราต้องไปซื้อธูปเทียนก่อนครับชุดละสี่สิบบาทครับ
อันนี้คือจุดเริ่มต้นก่อนที่เราจะไปทำพิธีอื่นแล้วก็ขอพรอื่นๆนะ พอเรามาที่นี่เรารู้สึกว่าคนเยอะมากเลยเพราะอะไรครับพี่
ครับเพราะว่าหลังนี่เป็นภูเขาข้างหน้าจะเป็นทะเลโหเฮงดี
เป็นเรื่องของโง่เฮงครับทุกคน
โหเฮงเริ่มต้นแล้วก็จุดเทียนก่อนเลยครับสองเล่มเลยขอแสงสว่างนะครับเปิดทิศเปิดทางจุดตาม
เริ่มเลย และส่วนมากแล้วเขามาขอพรอะไรกันนะพี่เรื่องงานเรื่องเงินสุขภาพ
เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องสุขภาพเรื่องความรักอะไรเงี้ย
อ๋อ
กระถางใหญ่นี้จะไหว้เก้าดอกนะครับผมอธิษฐานขอพรเสร็จแล้วก็ปักเก้าดอก
ส่วนใหญ่เวลาคนมาบนนะครับพี่แล้วเขาแก้บนเนี่ยเขาแก้ด้วยอะไรครับ
ครับ ถ้าเกิดเราบนเสร็จเราก็จะนำมะพร้าวอ่อนแล้วก็ว่าวมาถวายให้กับเจ้าแม่ครับ เราต้องไปด้านหน้าไหว้ทีละองค์ครับ
แล้วต้องเริ่มจากองค์ไหนก่อนครับ
องค์กลางเลยครับผม
องค์กลางก่อนโอเค
องค์กลางนี่คือเจ้าแม่สามมุกนะครับ
เมื่อกี้พี่อึ่งเขายังพูดไม่ทันขาดคำเลยนะทุกคนมีคนเอาว่าวมาถวายแล้วศักดิ์สิทธิ์มาก พอเป็นเจ้าแม่ทับทิมอะครับแล้วเราสามารถขอพรที่แตกต่างจากเจ้าแม่สามมุกได้ไหมครับ
ได้ครับผมหรือว่าจะขอแบบซ้ำก็ได้ครับ
องค์ที่สามครับทุกคนอันนี้คือองค์
พระแม่เมตตา
ก็มาถวายด้วยผลไม้เหมือนกับเจ้าแม่ทับทิมครับ อีกจุดหนึ่งครับทุกคนจุดนี้เขาเรียกว่าจุดอะไรครับพี่
ตรงนี้ก็จะมีพระแม่กิมบ้อพระแม่ธรณีแล้วก็เทพเจ้าหมอยาจุดธูปทีเดียวเลยเก้าดอกแล้วก็แยกปักกระถางละสามดอก
คืออินดี้อยากจะบอกทุกคนว่าใครที่ตั้งใจมาขอพรน่ะจะได้หรือไม่ได้เนี่ยอินดี้ไม่รู้นะทุกคนแต่ว่าสิ่งที่เรามาที่เนี่ยแล้วเราได้นี่คือความสบายใจความร่มเย็นนะของสถานที่ที่นี่อินดี้ก็ขอขอบคุณพี่อึ่งด้วยครับโหมาดูแลอินดี้ในวันนี้มากๆเลย
ครับขอบคุณครับผมโชคดีนะครับผมขอให้สมหวังนะครับ
โอเค แล้วก็ขอให้ทุกคนมากันเยอะๆขอให้ทุกคนสมหวังมีความสุขกันเหมือนที่อินดี้มาวันนี้เลยครับ
ครับ
สะพานราชนาวีเปิดมานานแล้วนะทุกคนจะเป็นสะพานจุดชมวิวนะอินดี้ว่าพอเขา renovate ใหม่อ่ะมันสวยงามมากๆบางแสนโทชินนะครับเขาจำลองญี่ปุ่นมาไว้ที่บางแสนเลยนะ
สนับสนุนโดย New Isuzu D-Max Highlander The One and Only.
เพื่อนร่วมเดินทางของอินดี้ในวันนี้นะครับ คือรถยนต์ที่อยู่เคียงข้างเรามานานมาก ตั้งแต่อินดี้ยังไม่เกิดเลยนะทุกคนคือ Isuzu นั่นเองกับ New Isuzu D-Max Highlander The One and Only หนึ่งเดียวเท่านั้นครับทุกคน โอ้โหต้องบอกว่าภายนอกสปอร์ตมาก ๆ นะ ผสมผสานความดุดันอย่างลงตัวเลย ภายในนะทุกคนกว้างขวางมาก ๆ นี่ขนาดเป็นรถปิกอัพนะอินดี้มานั่งขับตรงเนี้ยรู้สึกว่ากว้างขวางแล้วก็ขับขี่สะดวกสบายมากขาไม่ติดเลยนะทุกคน และสิ่งที่อินดี้ชอบคือเบาะเนี่ยเป็นเบาะสไตล์สปอร์ตไฟฟ้านะทุกคนปรับได้ แปด ทิศทางพร้อมเทคโนโลยี Cool Max ที่นั่งและเย็นสบาย ไม่มีคำว่าร้อนเลย และหน้าจอแสดงผลนะทุกคนมีขนาด เจ็ด นิ้ว โอ้โห ทุกอย่างคมชัดดีไซน์สไตล์สปอร์ตตามชื่อเลย หน้าจอกลาง เก้า นิ้วออกแบบมาแบบให้เราได้เห็นชัดเดินทางไปไหนสะดวกสบายมี map Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะ โอ้โห แบบไร้สายด้วย และอีกหนึ่งทีเด็ดของรถคันนี้นะ ทุกคนคือพวงมาลัยไฟฟ้านะ โอ้โห ต้องบอกว่าขับขี่เคลื่อนตัวอย่างสบาย อีกสิ่งหนึ่งที่สร้างความสบายใจให้กับอินดี้นะทุกคนคือระบบความปลอดภัย ระบบ เอ ดี เอ เอส รุ่นใหม่นะ โอ้โห ต้องบอกว่าทำให้อินดี้ขับขี่ไปไหนก็สบายใจมากๆ พร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนะ ซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ย โอ้โห จะมองทิศทางไหนของรถเนี่ย เราสามารถมองเห็นได้หมดเลย จัดเต็มมากๆกับเทคโนโลยีรถคันนี้นะ ไม่น่าเชื่อว่ารถคันนี้คือรถปิกอัพเลยนะทุกคน โอ้โห ระบบการเร่งแซงอัตราการเร่งแซงเนี่ย มันสร้างความมั่นใจให้กับอินดี้ในทุกๆการเดินทางเลยนะ และระบบความปลอดภัยของ เอ ดี เอ เอส อีก โอ้โห ไปไหนก็ปลอดภัยหายห่วงนะ และจุดไฮไลท์สำคัญที่อินดี้อยากจะบอกทุกคนนะว่ารถปิกอัพคันนี้ประหยัดน้ำมันมากๆทุกคน โอ้โห ทำให้การเดินทางของอินดี้เนี่ย มีแต่ความสบายใจ มีแต่ความชิลนะ มีแต่ความสุขในทุกที่ที่อินดี้ไปเลยครับ อีกหนึ่งจุดเช็คอินของบางแสนครับทุกคนคือสะพานราชนาวีนี่สะพานราชนาวีเปิดมานานแล้วนะทุกคนแต่ว่าเขา renovate ปรับปรุงใหม่และเพิ่งเปิดให้บริการตอนปลายปีที่ผ่านมาจะเป็นสะพานจุดชมวิวนะอินดี้ว่าพอเขา renovate ใหม่อ่ะมันสวยงามมากๆแล้วก็มีศาลาเล็กๆอะไรเงี้ยเนี่ยที่มีน้องปลาหมึก ลอยอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็สามารถเป็น จุดเช็คอินถ่ายรูปเซลฟี่ตรงนี้ได้เลยเพราะว่าเขาสามมุกนี่อยู่ข้างหลังอินดี้พอดีชิลมากครับ อินดี้วาร์ปมาที่ญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแต่ไม่ต้องตกใจครับทุกคน <laughs> อันนี้คือบางแสนโทชินนะครับก็เรียกว่าเป็นเหมือนแบบเขาจำลองญี่ปุ่นมาไว้ที่บางแสนเลยนะแม้กระทั่งถนนเนี่ยการเขียนทางม้าลายตู้กดน้ำตรงนู้นน่ะคีรินหรือว่าทางเข้าร้านค้าต่างๆเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบย่านชินจูกุย่อมๆเลยนะ สิ่งหนึ่งที่คู่ใจกับคนญี่ปุ่นนะทุกคนอันนี้คือข้าวหน้าเนื้อข้าวหน้าปลาไหลนะไปญี่ปุ่นเนี่ยทุกคนจะต้องเจอร้านอะไรแบบนี้แล้วก็ตู้กดตุ๊กตาอันนี้เลยแล้วก็ทั้งสองฝั่งนะทุกคนมีร้านค้ามีร้านอาหารเยอะแยะมากมายแล้วก็ร้านขนมตรงนี้ก็มีแล้วทางการออกแบบของเขาเนี่ยมันเหมือนการที่เราไปญี่ปุ่นจริงๆนะแล้วก็จะมีคล้ายๆเหมือนแบบหมาชิบะเกาะอยู่ข้างบนเนี่ย โทชินเนี่ยแปลว่าใจกลางเมืองนะทุกคนบางแสนโทชินคือการยกญี่ปุ่นมาไว้ใจกลางเมืองแบบแบบนี้ใครไม่มีเวลาที่จะไปญี่ปุ่นมาที่นี่ได้แล้วก็มาเช็คอินที่นี่เปรียบเสมือนอยู่ญี่ปุ่นได้เลย อีกจุดหนึ่งที่อินดี้อยากจะพาทุกคนไปก็คือนี่บางแสนโทชิน Train Station เดี๋ยวจะพาไปดูกันเลยไป เข้ามาแล้วเหมือนแบบมันอยู่บนรถไฟของญี่ปุ่นจริงๆเลยนะซึ่งรถไฟเนี้ยเขาจำลองมาจาก เจ อาร์ Yamanote นะฮะทุกคนซึ่งถอดแบบความเป็นญี่ปุ่นมาแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เรารอเครื่องดื่มก็จะมีที่นั่งดื่มด่ำบรรยากาศความเป็นญี่ปุ่น เครื่องดื่มเย็นชื่นใจมากๆนะร้านค้าร้านของเล่นก็มีนะข้างล่างอ่ะที่นี่เปิด สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มนะมากันเยอะๆเลยครับใกล้กรุงเทพแค่นี้เอง
สามีชอบนั่งหลับก็เลยใช้ตะหลิวปลุก
การไปกินอาหารทะเลเนี่ยมันจะต้องแบบ
ต้องแพง
แต่ของเจ๊เนี่ยตกใจมากอืออร่อยมาก อินดี้อยู่ที่ร้านเจ๊จิ๋วตะหลิวบินครับทุกคนเป็นร้านอาหารทะเลบ้านๆที่มีชื่อเสียงดังมากๆคนต่างจังหวัดขับรถมาถึงนี่เพื่อมากินที่สำคัญนะทุกคนราคาถูกมากไปดูกัน สวัสดีครับเจ๊จิ๋ว
สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ต้องบอกว่าตั้งแต่เดินเข้ามานี่กลิ่นอาหารหอมโชยมากเลยนะครับเจ๊เจ๊จิ๋วตะหลิวบินเนี่ยตะหลิวบินเนี่ยมาจากไหนครับ
ขอคำก่อนนะคะ
ครับ
สามีคือชอบเล่นเกม
ครับ
ชอบนั่งหลับก็เลยใช้ตะหลิวปลุก ลืมไปว่าลูกค้านั่งทานข้าวอยู่ตะหลิวบิน <laughs> เขาก็เลยอ๋อใช่อาจจะเป็นที่มาที่ไปที่ลูกค้า
อ๋อตะหลิวบินอ๋อก็คือ อ๋อโอเคหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยการไปกินอาหารทะเลเนี่ยมันจะต้องแบบ
ต้องแพง
ต้องแพงมากแต่ของเจ๊เนี่ยตกใจมากแล้วก็
โกหกหรือเปล่า ตรงปกหรือเปล่า
รู้ตอนแรกเลยรู้สึกว่าผิดร้านหรือเปล่าหรือว่าเป็นร้านแบบ ทั่วไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> จริงๆอะร้านเจ๊จิ๋วอะ
ครับ
อยากช่วยเหลือคนที่งบน้อยๆได้กินอาหารทะเลแค่นั้นเอง
อืม
แล้วมันก็เป็นที่มาที่ไปที่ทุกคนมีโทรศัพท์ก็มาถ่ายกันเอง
อืม
ลงกันเอง
อืม โอเคเมนูอยู่ข้างหน้าแล้วครับทุกคนกลิ่นหอมมาก
ก็เป็นข้าวผัดปลาหมึกนะคะ จานละห้าสิบบาท อันนี้ก็จะเป็นไข่เจียวปูนะคะ
ครับ
จานละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
อืม
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวผัดกั้ง จานละเจ็ดสิบบาท แล้วก็ข้าวผัดทะเลก็จะมีกั้ง กุ้ง หมึก หอย ปลา รวมไข่ดาวด้วย ก็แปดสิบบาท อันนี้ก็จะเป็นทอดมันเนื้อปลาอินทรีค่ะ
โอ้โห
สามสิบบาท ชุดเซตส่วนมากตอนนี้คือลูกค้าจะนิยมมาทานกันมาก เลือกปลาได้
โอ้โห
เลือกสับเป็นเนื้อปูได้ เลือกเป็นแกงส้มต้มยำได้หมดเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
อืม อืม โอ้โหถูกมากแล้วก็สดมากอะไรที่มันทำให้กลมกล่อมและเจ๊ตีราคามาให้ถูกขนาดนี้ได้
แต่ก่อนเนี้ยเราเป็นคนออกประมง แฟนเป็นไต้กง
อืม ครับ
แล้วเราก็ได้ออกทะเล จับปลาจับปูจับอะไรเนี่ยค่ะ แล้วตอนนี้คือเรือมันจมบวกกับภาวะพายุเยอะตอนนั้น เราก็เลยยกเรือถวายวัด
อืม
แล้วก็เลยกลายเป็นว่าไม่ได้ทำอาชีพประมง แต่เรามีเพื่อนฝูงเป็นยิบ <laughs> เป็นเรารู้จักเราก็สามารถหาวัตถุดิบก็สามารถมาขายในราคาแบบนี้ได้
ที่ยังทำอยู่ อืม อ๋อโอเค แบบนี้ได้ อร่อยมากทุกคน อะไรที่คลองใจลูกค้าได้มากที่สุดแล้วทำให้ลูกค้าต้องกลับมากินได้
ราคาค่ะ ไม่เคยปรับเปลี่ยนเลย
อืม และสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือรสชาติและความสดเมนูของเจ๊เนี่ยมีหลากหลายเยอะแยะมากมายแต่อินดี้คัดมาส่วนหนึ่งนะทุกคน
ร้านเจ๊จิ๋วตะหลิวบินนะคะ เป็นร้านลับๆอยู่ในซอยลับๆจริงๆค่ะ ชิดกำแพงไม่ขวางประตูหน้าบ้านใคร จอดได้ยาวๆเลยค่ะ
มากันเยอะๆครับทุกคน อาหารอร่อยมากและถูกมากๆเลย โอ้โหเรียกว่าเต็มอิ่มมากๆครับกับทริปบางแสนชลบุรีโอ้โหทั้งเก็บความอร่อยเก็บความชิลมาฝากทุกคนกันครบถ้วนเลยวันนี้อินดี้ต้องขอขอบคุณ New Isuzu D-Max Highlander The One and Only มากๆนะครับที่เป็นเพื่อนร่วมเดินทางพาอินดี้มาบางแสนในวันนี้ทุกการไปเที่ยวของอินดี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การไปเที่ยวครับแต่เป็นการเก็บความทรงจำไปเที่ยวกับอินดี้ทุกทริปเลยนะครับวันเสาร์บ่ายสองโมงสี่สิบห้าทางไทยรัฐทีวีกับอินดี้และ Drive Thru นะครับวันนี้อินดี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเจอกันทริปหน้านะ